พี่ไม้ พี่ไม้ไปไหนพี่
Run.
พี่ไม้ <laughs> เพื่ออะไรอ่ะนี่คือเพื่ออะไร พี่กิตครับผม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 พี่กิตไปไหนครับผม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พวกเราเหล่าลูกเรือและฆาตกรกลับมาในเกม Super Sus
เย้
ไม่ได้เล่นกันมานานแล้ว
ใช่ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับ role ทั้งหมด ห้า role ด้วยกัน ต้องบอกเลยว่าวันนี้ป่วนมากๆ มาดูกันดีกว่าว่ามี role อะไรบ้าง role ลูกเรือมีทั้งหมด สอง role ด้วยกันค่ะ role แรก ลูกเรือ นักรบแห่งแสง ผู้เล่นที่ถูกกำจัดจะทิ้งลูกแก้ววิญญาณไว้ นักรบแห่งแสงสามารถดู role ของคนตาย แล้วเอาความสามารถมาเป็นของตัวเองได้ สอง ผู้กล้าหาญความสามารถสุดโกง เขาสามารถร่วงรู้จำนวนของคนแบบสดๆได้ ถ้ามีผู้รอดชีวิตรอดถึง แปด คน และเขาจะกลายเป็นอมตะเมื่อมีผู้รอดชีวิต หก คน สุดท้ายเขาจะได้รับพลังแห่งการฆ่าเมื่อมีผู้รอดชีวิต สี่ คน มาดูกันที่ฝ่ายฆาตกรบ้างดีกว่า เจ้าพ่อ ฝ่ายร้ายที่คุมยานลำนี้ เขาสามารถหยุดการประชุมได้หนึ่งครั้ง และทุกครั้งที่จบการโหวต เจ้าพ่อจะรู้โรของผู้เล่นหนึ่งคน ตัวป่วน ตัวร้ายตัวจี๊ดที่มี skill สร้างความวุ่นวาย ใช้ใส่ลูกเรือ เขาจะทำให้ quest ถดถอย ถ้าใช้ใส่ของจะทำให้ของนั้นพังชั่วคราว แบบนี้ก็ทำ quest ไม่ได้นะสิ และ role ฝ่ายกลางไคจู เมื่อฆ่าคนหนึ่งคนแล้ว เขาจะมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นไคจูเพื่อฆ่าทุกคนในยานลำนี้ได้ ทั้งเหยียบทั้งพ่นไฟใส่ ถ้าทุกคนตายหมดไคจูเป็นฝ่ายชนะทันที และนี่ก็คือ role ห้า role ของพวกเรา
ว้าว
เฮ้ยอยากเล่นแล้วว่า ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยเลยจ้า
ไปเลย
ว้าว
เริ่มเกมแล้ว
อุ้ยนี่ป๊อปไอคอนสยามนี่นะ
คนดีแต่เป็นคนดี
เฮ้ย สยาม
เหรอ ไม่หรอนะ
ขอเซ็ตผม
หล่อ all the time เฮ้ยโอเค โอเคครับ เราได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว อุ้ยวันนี้ได้เป็นฆาตกรบ่อยมากเลยว่ะทุกคน นาซาก็ดีกว่าเดิมเฮ้ย ได้เป็นกับพี่แป้งเหรอ เอาดี เอาดี โอเค โอเคเลยครับผม โอเคเลยครับผม ได้เป็นกับพี่แป้งนะฮะ เดี๋ยวเรา น้องปราง อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถรถรางรถ <laughs> รถรางรถรางอุ้ยเกือบเกือบนะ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  โอเค ผมอยากลองแบบจังหวะแบบ ผมอยากลองแบบจังหวะอุ้ยแบบเวลามันใกล้ย้อนแล้วผมแบบไปปาดอะไรเงี้ย โอเค ไปละจู โอเค มีใครอยู่ในนี้ปะไม่มีฮะ
ใครมันทำไมปาได้ลงน่าสงสารอ่ะ
ขอโทษนะหนูตายอีกแล้ว
ใครเขาทำปัง
ปัง
รถทับหรือมีดแทงฮะอันนี้
อันนี้มีดแทงครับ
น่าจะมีแทง
ในห้องอาหารครับผม
โอ้
อืม
ในห้องอาหาร
ผมอยู่ห้องแอดมินนะ
มีจุ๊บแจงอยู่ด้วยมีคือมีมีหลายคนอ่ะเอาจริงมีหลายคนตรงนั้นน่ะ
มีผมผมหลบรถอยู่ในนั้นอะ
ประมาณ
ก่อนหน้านั้นหนูเกิดที่ห้องอาหารเหมือนกัน
สี่คน ประมาณสี่คนผมดูในกระดานแอดมินอยู่
ผมอยู่กับไอคอนสยามอยู่ข้างบนตรงตลาด
อยู่ตรงตลาดนัด
ไปทำอะไรกันตรงนั้น
แจงไปส่องข้าวโพดมาค่ะก่อนที่ก่อนที่จะเข้าโรงอาหารไปส่องข้าวโพดมาแล้วก็เดินเข้าโรงอาหารแล้วก็มีโหวตแต่ว่าจะยังเดินเข้าไปไม่ถึงข้างในเลย
ผมอยู่ตลาดนัดกำลังเด็ด
ประกาศ
ใบกะเพราเหรอ
แล้วก็มีพี่อิ๋วด้วยนะถ้าจำไม่ผิด
อยู่เด็ดอะไรอยู่เด็ดอะไร
เด็ดผักกาดนะผักกาดเน่า
มี quest เด็ดผักกาดด้วยเหรอ
มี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 
ไม่เคยเจอเด็ดเด็ดผักกาดเลย
เด็ดผักกาด
เด็กเลยนะ
แป้งเป็นไง
เออแป้งเป็นป่ะโหลดบทเลย
ไม่ครับผมเจอ quest ที่โหดที่สุดคือ quest น้องฉลามนั่งตรงฝนพรำ
เฮ้ยอันนี้คุณต้องแบบ
ผิดคนยาก
พี่เห็นผมไม่เป็นสีแดงหรือเปล่า
อะไรครับคุณรันบอกแล้วนะครับว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไรในตอนนี้น้ำหนักคุณคือศูนย์นะครับ
ใช่ตอนนี้ศพศพไปปางเสียเปล่า
คือเห็นหลายคนอ่ะผมไม่รู้เลยไม่รู้ว่าใครว่าเดินวนอยู่แถวนั้น
น่าจะโดนไคจูฆ่าหรือเปล่าไอ้ปังอ่ะ
เออถ้าเกิดไคจูแปลงร่าง
ไม่ได้ยินเสียงไคจูเลยนะอ๋อแต่มันยังไม่แปลง
แต่มันยังไม่แปลงเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แม่ดูฆาตกร
เฮ้ยไม่ไม่รันอ่ะ
โดนนัวโหวต
คนแค้นเยอะไงทำตัวเอง
สร้างความแค้นไว้กับใครหรือเปล่าครับคุณรัน
เยอะไง
เจงเจงแค้นจะตายที่แล้วเหรอ
ตามมาก่อนหน้านี้
โอเค เราปิดไมค์เรียบร้อยโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยรถต่อแล้วกันปล่อยรถตึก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 ไปต่อเอ่อเด็ดผักกาดเน่าเฮ้ยรถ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 ตึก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 คนเขาอยู่ไหนกันหมดวะน่าผมหาใครไม่เจอเลยเอ้ยย้อนเวลาหาจินซีมาอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ชาโม่อันนี้รันโอเคอันนี้จุ๊บแจงอยู่นี่ฮะโอเคอันนี้ใครคุณชัยไหมพี่ไม้พี่ไม้ไปไหนพี่พี่ไม้
ยังไงชาโม่
เจวิ่งไล่
วิ่งตามไม่ได้เลยเหรอพี่วิ่งตามไม่ได้เลยเหรอ
เกิดอะไรกันขึ้นครับ สถานการณ์เป็นไงครับ
ผมเจอศพรันหลังจากที่มันย้อนเวลาอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อผมอ่าทำสการส่องข้าวโพดอยู่หน้าคาเฟ่
อ่าใช่เห็นฮาโมข้างคาเฟ่
อ่า แล้วก็มีใครวิ่งผ่านตรงหน้าคาเฟ่ไม่รู้เมื่อกี้
มีพี่อิ๋วกับจุ๊บแจงวิ่งลงมา
มีพี่ไม้ด้วย แต่ของแจงเมื่อกี้พี่กิตทำ quest เดียวกับแจงแจงบอกเลยเมื่อกี้แจงหมุนกาชาอยู่
อ่าอ่าใช่ใช่
วิ่งหนีเจ
ผมวิ่งวิ่งวนเล่นกับพี่ไม้อยู่อะเดี๋ยว
ป๊อปวิ่งไปหน้าเวทีมิกุด้วย
แล้วทำไมพวกคุณถึงวนวนเล่นกันคะมันเกิดอะไรขึ้น
ผมกลัวเจ
ผมอยากไปด้วยอ่ะแบบอยากให้คนมาพูผมอ่ะผมกลัวโดนใส่ความอีกอ่ะ
โอ้แต่ละ
ผมเสียใจอ่ะดิผมอยากหาพวก
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ไม่มีใครจูนะ
ยังใครจูยังไม่ออกเลยอ่ะ
เจอาจจะแค้นรันก็ได้นะ
ผมยังไม่เจอรันเลย
โอ้รันกลายเป็นศพไปแล้วอ่ะ
รันตายหน้าร้านเลยเหรอร้านแฮมโม่เลยเหรอ
อ่ามันอยู่ข้างล่างครับอยู่แบบสุด map เลย
โอ้ข้างล่างนะไม่ใช่ผมละไม่ใช่ผมละ
ข้างล่างของร้านสะดวก
อันนั้นข้ามผมไปเลย
พี่โม่ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
พี่ว่าพี่ว่า common sense
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่หนูว้าไปอ่ะหนูว้าไปกับพี่ป๊อปกับพี่อิ๋ว
ใช่
แล้วเราก็ฉีกออกจากกันหนูเลยไม่รู้ว่าใครไปทางไหนบ้าง
common sense พี่พี่อยากโหวตแป้งชะมัดเลยว่ะร้านเนี่ย
เอ้าเหรอพี่อิ๋วอยากไปโหวตจากโหวตแป้งอ่ะ
อันนี้พี่ส่วนตัวนะ
อ่ะส่วนตัวอยู่แล้ว
คือหนูไม่มีอะไรเลยนะ
เอาไปก่อนหนึ่งดอกแป้งพี่รู้ว่าแป้งเป็น
โอเค ปล่อยรถกันต่อนะฮะทุกคนพี่ไม้อยู่นี่โอเค ผมแกล้งทำเป็นแล้วเขาทำอะไรกันตรงเนี้ยสองสามคนน่ะเฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะนี่คือเพื่ออะไรอันนี้เพื่ออะไรเนี่ย ไปกดไลค์ใส่กันแล้วไงล่าสุดโอ้โหโอเค ผมไปหาฆ่าคนบ้างดีกว่าวะหาฆ่าคนบ้างดีกว่ายังไม่ได้ฆ่าใครเลยเออแบบไม่รู้ไปอยู่ไหนกันนะไปก่อนเลยพี่ไม้หนึ่งที
เฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
แล้วผมไปไงโอเคตลาดนัดอุ้ยรถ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 มารถมารถมาจดสูตรอาหารครับจดสูตรอาหารนิดนึงครับจดสูตรอาหารนิดนึงครับ น้องหลามน้องหลามทำไรน้องหลามทำไร ผมมาหาน้องหลามมายืนเนียนกับน้องหลามครับผม ยืนเนียนกับน้องหลามครับผม โอเคครับต้องทำอะไรสักอย่างละ เฮ้ยเอ้า เอ้า เอาอยู่ตรงนี้กันเยอะเกิน โอเคผมอาจจะต้องปิดไฟนะ อาจจะต้องปิดโฟมปิดไฟกันนิดนึงว่ะ อยู่นี้กันเยอะเกิน อ้าวแล้วไฟมันดับไง ไฟมันดับแล้วก็เป็นเรื่องแล้วไงทีนี้ เป็นเรื่องแล้วไง ไฟมันดับแล้วเป็นเรื่องแล้วไง <laughs> เอาดี
เฮ้ย
โอ้ว่าแล้วตำรวจไม่ได้
พูดแล้วเจ
เห็นไหม
พูดเลยว่าพี่แป้งอะเป็นพี่แป้ง
บอกแล้ว
ผม
เจ้าพ่อ
ผมเห็นแป้งยืนนิ่งตอนกดรถ
ไล่ความปราณีกับคนที่เป็นลูกเรือ
ผมเห็นแป้งยืนนิ่งตอนกดรถ
เมื่อกี้ไม่มีใครเชื่อพี่เลย
ผมอะเชื่อพี่
พี่อิ๋วอะพยายามสอดส่องหนูโดยการไปหลบอยู่ตรงในมุมแอบลืบพี่อิ๋วไปหลบอยู่ในมุมแอบลืบแต่หนูสายตากว้างไกลพอดี
น้อย
จารย์เจด้วย
นานๆจะได้เป็นโลอะไรสักอย่างสักทีอ่ะตาย
ขอโทษขอโทษ
คือจริงๆผมพยายามแบบฆ่าพี่แป้งแล้วจริงๆอ่ะ
คุณจะฆ่าผมได้ยังไงคะ
ผมเป็นไคจูไง
อ๋ออีกแล้วอ่ะสองเกมติด
เลยผมกดแบบสู้กันอ่ะเหมือนเรากดสู้กันอ่ะแต่ของพี่มีดเร็วกว่า
มีถึงคอก่อน
อลังการอลังการ
ตายเลย
ป๊อปโดนรถทับต่อหน้าต่อตานะ
เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นว่าแป้งฆ่าหรอหรือไฟดับพอดี
ไม่เห็นไฟมันดับแล้วอีกอย่างคือแจง
เจปิดไฟพอดีอะเด็
พี่พี่คิดว่าพี่เป็นนะเพราะว่าเห็นท่าเดินของพี่แล้วก็คิดว่าพี่เป็นแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเป็นคนวิ่งไปกดไฟ
ท่าเดินยังไงหรอ
ปกติเวลาพี่เดินพี่จะแบบเหมือนเป็นคนที่แบบเดินแล้วโวยวายเวลาใครเข้าไปใกล้อะอันนี้ก็คือแบบอุ้ยฉันพร้อมที่จะแบบอยู่กับทุกคนนะเพราะฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วรู้เลยอะ
ไม่เนียน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคครั้งหน้าจะระแวงนะ
ผมเห็นแป้งยืนนิ่งตอนกดรถเลยใช่เลย
<laughs> นิสัยไม่ดี อาจจะเป็นเจก็ได้
โอเคไปต่อ
เจเลย
เฮ้ยผม ผมได้เป็นตัวป่วนอีกแล้วทุกคน ได้เป็นคู่กับใครครับรอบนี้ <laughs> เป็นคู่กับจูบี้ว่ะเป็นคู่กับจูบี้ว่ะเอาดี โอ้โห เป็นคู่กับจูบี้เฉย เราเกิดกับพี่เกาะพี่พี่ป๊อปไอคอนสยามนะฮะ หล่อ all the time handsome all the time มาปุ๊บผมก็ไปกับพี่ป๊อปก่อนเลยครับผมพี่ป๊อปครับผมไปด้วยคนได้มา นี่ไงผมสร้างความปั่นป่วนให้พี่ป๊อปไงพี่ป๊อปไง โอ้ปาดเลยไงหน้าเค้กหนึ่งทีหน้าเค้กหนึ่งที ปาดหน้าเค้กไปเลยหนึ่งที โอเคครับผมกดสูตรอาหารครับจดสูตรอาหารนิดนึงจดสูตรอาหารนิดนึงงือ จดสูตรอาหารกันนิดนึง เฮ้ย
เฮ้ยป๊อปสยามโดนปาดตรงตรงข้าวโพด
โอ้โหไอคอนสยามไปแล้ว
ไอคอนสยาม
คนโหวต
เราอยู่ด้วยกันคือเยอะมากแล้วใจยืน
ตรงข้าวโพด
ผมกำลังจดสูตรอาหารน่ะ
มีมีใครหัวเราะอ่ะ
พี่อิ๋วหัวเราะทำไมอ่ะ
พี่อิ๋วเป็นเหรอพี่อิ๋วหัวเราะแบบเนี้ย
พี่กำลังเดาว่าไอ้โม่อะแม่ง self โหวต
ไม่ใช่
เสียวโหวตเลยเหรอ
เพราะว่า
เพราะแผนล้ำเลยเหรอ
เอางี้เอางี้เอางี้เหมือนมันอ่ะเดินมาจากข้างล่างใช่ไหมแล้วพอมันเริ่มเห็นคนอ่ะมันก็โลกเว้ยมันก็เลยเดินลงไปโหวต
ไม่ใช่ผมเดินมาจากทางขวาแล้วจุ๊บแจงอ่ะยืนหลบถนนอยู่ข้างบนผมเดินมาจากทางนั้นใช่ดิ
ใช่จะยืนหลบถนนอยู่
เออ
มีกำลังมีรถผ่านแจง
ผมเดินมาจากทางขวา
คนดีมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีจริง
ผมผมมาเดินตามรถออกมาเลย
เพราะผม
หนูปุ๊บให้
กระเป๋าน้องหลาม
กิจได้ปุ๊บให้พี่เจได้
ขอบคุณมากครับน้องปาง
ไม่แล้วพี่อ่ะแล้วพี่ไม่ปุ๊บอ่ะ
พี่อยู่พี่อยู่อยู่กับพี่เนี่ย
แล้วหนูมีใครมีใครสามารถพิสูจให้หนูได้บ้าง
ไอ้แป้ง
ไม่เจอแป้งเลย
พี่แป้งน่าสงสัยนะ
แป้งไม่เจอเลย
น่าสงสัยบ้าอะไรเพิ่งไปทำ quest ปอกผักกาดอยู่เนี่ย
โอ้อยู่ขวาบนเลย
ปอกผักกาดบนตลาดนัด
ไม่มีหนูอยู่คนเอ้ยพี่แป้งอยู่คนเดียว
หนูอะไรครับหนู
หนูหนูเจหนูเจอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่คือพี่แป้งอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่อยู่คนเดียวแต่พี่อยู่แถวแถวตลาดนัดพี่ไปปอกผักกาดอยู่
พี่วางแผนอะไรอยู่หรือเปล่า
บอกเลยว่า
ห้าวิ
ออกมาข้างในมีหนอนด้วยเก็บรายละเอียด
ผมข้ามก่อนแล้วกัน
ครับ
มันเป็นคู่กันชาโม่กับ
เนี่ยฆาตกรมันเอา
เฮ้ยนี่นี่นี่พี่อิ๋วชี้เลยเหรอได้เลยเหรอ
ไม่ไม่หนูว่าพี่โมแบบ self โหวตตัวเองทำเป็นนัว
เออไอโม่เนี่ยแหละตัวดี
อืม
ไปซะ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 ห้องควบคุมหลักโอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องควบคุมหลักนะครับผมทุกคนแล้วเราก็เดี๋ยวลงเราลงไปข้างล่างนะครับห้องควบคุมหลักห้องควบคุมหลักปุ๊บโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะนี่พี่แป้งนี่ว่ะพี่แป้งอยู่คนเดียวครับคนนี้เราลงมาข้างล่างครับปุ๊บข้างล่างตรงนี้ไม่มีใครนะโอเคอ่ะปิดไฟกันนิดนึงปิดไฟกันนิดนึงปิดไฟกันนิดนึงมืดกันหน่อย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 โอเค
โอ้โห เจเจอที่ไหนครับผม
ผมเจอตรงห้องคาเฟ่เลยครับผม
พี่โมทำเพราะหนูเห็นพี่โมอยู่ตรงนั้น
เอาดี
แป๊บแป๊บปังไอ้แป้งดูดูแลน้องสาวหน่อยดิ
แต่ผมวิ่งผ่านพี่แป้งมาผมวิ่งผ่านพี่แป้งมา
ใช่ตอนแรกเราอยู่บนรถไฟเจเราอยู่บนรถไฟแล้วพี่ก็ลงมาทำ quest ตอนเอ่อที่มันปิดไฟพี่ก็เลยเดินลงมาพอเดินลงมาเจอพี่โมกำลังเปิดไฟอยู่
ใช่แล้วมาบอกผมปาดอะไร
ใช่แต่บริเวณคาเฟ่คือตรงไหนปาง
ข้างล่าง
ไอ้ตรงข้างล่างครับไอ้ตรงข้างหน้าเลยทางเข้าเลย
เฮ้ยแต่แต่แต่ศพตะไม้ผมรู้
งานมหกรรมแอนิเมะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ฝั่ง
มันอยู่ขอโทษนะ
เจอศพตรงนั้นเหรอ
ใช่ตรงฝั่งซ้ายเลยไอ้ห้องสีส้มๆอ่ะคาเฟ่อ่ะ
จริงๆปางอ่ะลืมเปล่าตอนเราโดน warp มา
ก็มีพี่แจงด้วย
ใช่
ไม่แต่เมื่อกี้ฉันส่งมันอยู่ฉันเดินฉันเดินกลับไปทำ quest อยู่แถวๆหน้าโรงอาหาร
อืมแต่ผมเจอศพตะไม้
จะแซงแต่คิดว่าพี่
เฮ้ยแต่ตานี้
พี่โมไม่ใช่ไม่ใช่คนคนชั่วแน่นอนเพราะว่าพี่โมอ่ะเหมือนเขาเดินทำ quest
แต่ตานี้ไคจูยังไม่ออกเลยใช่ปะ
หนูว่าไคจูตายแล้ว
เผลอไคจูโดนรถทับไปแล้ว
น้องปางนี่เดินตามพี่ใช่ไหมครับหรือว่าอะไรครับ
รู้ผมว่าผมสงสัยจุ๊บแจงอ่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวว่า
อะไรเลยพี่โม
แต่ผมยัง
ส่งมันอยู่
แต่ผมยังมีความความคิดจากที่พี่อิ๋วพูดไว้อยู่นะไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะ
พี่โอ้โหนี่เฮ้ย
หนูจิ้มเจ
หนูไม่ได้โหวตพี่โมเลยหนูโหวตพี่กิต
ผมยังเชื่อพี่อิ๋วอยู่อ่ะผมยังเชื่อพี่อิ๋วอยู่อ่ะ
คุณคุณมีมีคนหูเบากับฆาตกรมัน
แต่พี่อิ๋วตายอ่ะพี่อิ๋วตายผมเลยแบบ โอเค โอเค รอบนี้เราน่าจะชนะแล้วนะครับผมทุกทุกคนโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราสร้างความปั่นป่วนนิดนึงเดี๋ยวเราปิดไฟปะ อย่าพาเนาะหนุ่มหนีโอเคจริงๆเราแค่คนหนึ่งก็ชนะแล้วปะ นี่พี่กิตอันนี้พี่กิตอีวาเกมเมอร์ครับผม พี่กิตครับผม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 พี่กิตไปไหนครับผมพี่กิตไปไหนครับเฮ้ย พี่กิต มีเกาะ บ้า พี่กิตไปมีเกาะซะแล้ว พี่กิตไปมีเกาะซะแล้วเฮ้ยพี่กิตจะนะผม เฮ้ย สวย สวย
เฮ้ยเจ
สวยสวยต้องอย่างนี้สิจุ๊บแจง
เล่นเกมด้วยอ่ะ
ถึงไม่เชื่อน้องสาวสุดที่ love ของหนู ทั้งที่คนชั่วมันอยู่ใกล้ตัว
ไม่ใช่ผมบอกแล้วว่าจูบี
เมื่อกี้ผมปาด
ไม่ได้ทำพี่โมเลย
ส่งมันอยู่แต่เป็นมัน
ผมไม่ได้ทำพี่โมเลยนะครับ
คนอื่น
ไอ้โมแม่งโดนนัว
ไม่ได้หนูไม่ได้โหวตพี่โมด้วยซ้ำ
เมื่อกี้ผมปาดพี่กิตไม่เข้าอ่ะ
แล้วแล้วใครคนที่โหวตผมใคร
ผมผมผม
ผมไม่โหวตผมโหวตอีวา
ไม่มันมีสามคน
ตัวคนอื่น
ผมไม่รู้
สามคนใคร
แบ่งแนว
ผมโหวตคน
เจไง
เฮ้ยเมื่อกี้ผมปาดผมปาดพี่กิตไม่เข้า
หนูไม่ได้โหวตพี่โมหนูไม่ได้โหวตพี่โมหนูโหวตเจ๊แป้งเพราะว่าหนูอยากโหวตมั่ว
คือคือจะบอกว่าตาเมื่อกี้แจงอะคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเราปาดคู่อะมันน่าจะจบเลยแต่เมื่อกี้แจงกับปางอยู่ด้วยกันแล้วแจงก็คิดว่าเจน่าจะฆ่าแล้วแน่นอนเลยว่ะเอาก็เอาวะฆ่าเลย
เรียบร้อยเลย
ตกลงตกลงใครโหวตผม
ผมผมโหวต
แต่แต่ฆาตกรไงแต่อีกคนนึงอ่ะ
แต่พี่โมผมไม่เห็นเลย
พี่โมก็เป็นคนปาดผมตาย
ก็ใช่กูเป็นไคจู
เอ้า
เอ้าแล้ว
แล้วแบบพี่อยู่อย่างแม่นอะแบบ
เอ้าผมก็จะรอแบบเอาฆาตกรออกคนนึงแล้วค่อยปาดเป็นนี่ไง
พี่มี spider sense พี่มี spider sense
spider sense เหรอ
ใครตกลงอีกคนนึงอ่ะใครนอกจากฆาตกรที่โหวต
โดนเจฆ่าแล้วตะกิดมันเดินไปกดเอ็นไม่ทัน